ว้าว กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมในเกม เอาใหม่ว้าวกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในเกม Monster Hunter Rise ละกัน เพราะ ที่ท่านเห็นนี่มันไม่เกี่ยวกับภาค World อะไรทั้งนั้นนะมันคือ Monster Hunter Rise นะครับผม <laughs> อันนี้แค่เป็นภาพประกอบไปเฉยนะ ยืนหล่อๆตรงในบ้านตัวเองนะ แม่งเอาเราก็นะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับ Monster Hunter Rise นะครับผมก็คือ trailer ตัวที่2มาแล้วมันจะพลาดไม่ได้นะแต่ผมก็ พลาดอะ <laughs> เพราะว่าตัวคลิปอะ มันออกเมื่อประมาณ10หรือ11ชั่วโมงที่แล้วอะประมาณ9โมงไม่ก็10โมงเช้านะแต่ว่า ระหว่างที่คนอื่นเขาตื่นกัน ผมเสือกนอนอยู่นะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แม่งแทบจะตรงกันข้ามเลยตอนนี้ก็เวลาประมาณ3ทุ่มนะผมก็เพิ่งจะมาได้ดูกัน พระเจ้าช่วย อย่างที่แน่นอนนะผมก็จะมา reaction แล้วก็บวกกับวิเคราะห์ด้วยว่าในตัว Monster Hunter Rise Trailer 2 นี้ว่าเรากำลังจะเจอกับอะไรนะ เอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำ ช่างมันเถอะ เราไปดู เราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว้าว เอาละครับก็มาอยู่ในหน้าของ YouTube แล้วนะครับผมของ Nintendo Switch นะครับผมที่จริงมันก็มี คลิปอื่นนั่นแหละของ Monster Hunter นะแต่ว่าให้เกียรติทางเขานะ <laughs> ไหนๆมันก็ลงเครื่อง Switch แล้วนะครับผมกดไลค์ส่วนของ Capcom หรือของอีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยไปกดไลค์ทีหลังแล้วกันนะครับผม เอาละเสียงก็ประมาณนี้แล้วกัน เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นับ 3 2 1 เริ่ม แจ๊ะ เฮ้ยน้องแฝด เปิดมาก็ร้องเพลงเลย อันนี้ภาษา Monster Hunter นะ น้องมี4 นิ้วนะ เพราะเนื่องจากเป็นเผ่ามังกรอ้าว Capcom Presents โอ้ย โอ้ขี่หมาในเมืองได้ด้วยเว้ย ลงตีเหล็กแล้วก็โอ้โหตลาดนะ <laughs> อันนี้โต๊ะข้าวแมว โอ้คิวคิว <laughs> เฮ้ย โอ้โห มาทำอย่างนี้ในหมู่บ้านได้ด้วย โอ้โห พี่เอาแล้วว่ะแล้วว่ะ โอ้ย map ใหม่ map น่าจะบึงนะเนี่ย map บึง อุ้ย เหมือนอะไรวะ โอปาติกายาไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวใหม่ไม่เฮ้ย มันชื่อว่าซัมนะ อ่านไม่ทัน โอ้ยท่าสลบ อันนี้น่าจะเป็น โอ้ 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 ผมโอ้อย่างเดียว <laughs> มาเป็นมอนเก่านะครับผม โอ้โหย โอ้มอนใหม่ โอ้ น่าจะไม่ใช่มังกรนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
I think it's time
ผมจำเสียงได้ เดี๋ยว
paid a visit to the stronghold.
มันถึงเวลาแล้วที่ เราต้องไปฐานที่มั่น
We have to protect the village.
เราต้องปกป้องหมู่บ้าน โอ้
A huge pack of monsters in a giant stampede.
ฝูง monster ที่แตกตื่น ขนาดใหญ่
They attack the village in a frenzied rage.
พวกมันโจมตีหมู่บ้าน ด้วยความบ้า คลั่งเหรอ
Nobody knows why this happens,
ไม่มี ใคร
but it came close to wiping out our village last time.
รู้ว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้น ยังไง แต่ครั้งที่แล้วมันเกือบจะทำลายหมู่บ้าน The Rampage โอ้ย
All of us, everyone in Kamura, we've all been training for this moment for our entire lives.
คามูระ เราฝึก
We need you to protect Kamura Village.
เธอต้องปกป้องหมู่บ้าน กูอีกแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ไม่ทัน <laughs> โอ้ โหฆ่าพี่หมี พี่หมี ชิบหายแล้ว Monster Hunter Rise
Don't miss out!
น่ารักอันนี้น่าจะเป็น เกี่ยวกับอาหารแมวแน่นอนนะ เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ อันนี้ก็เหมือนเดิมอะ ของสมน้ำหน้านะว่าถ้าใครซื้อ deluxe อันนี้ก็ pre-order นะ แต่ผมคงไม่ได้ pre อะ <laughs> เครื่องยังไม่มีเลย <coughs> แม่ง โอเค โอ้ยมี demo ด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้ มี time limit ด้วย เพราะฉะนั้นห้ามพลาด เอาละครับพอเราดูคลิปจบแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับว่าในตัวอย่างนี้มันมีอะไรบ้างนะเราก็จะมาชำแหละกันเลยวู้ฮู้อย่างแรกเลยนะตัวคลิปก็เป็น มาจากอะไรวะ The Game Award ปี 2020 ละมั้งแม่งลืมปี <laughs> ลืมเดือนกันหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ย อย่างแรกเลยฉากแรกก็แน่นอน น้องคู่แฝดที่เรายังไม่รู้ชื่อนะก็มานั่งร้องเพลงกัน เพราะมาก ต่อมาก็ด้วยตัวเมืองนะตัวหมู่บ้านนะครับผมก็สามารถขี่หมาขี่แมวขี่หมูแล้วก็ทั้งตลาดโรงตีเหล็กโอ้โหเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็กับข้าวแมวอันใหม่ที่มีแม่หนูน้อยที่เป็น คอยเป็นเด็กเสิร์ฟโอ้โหสุดยอดมาก แถมมีการปีนหลังคาไต่ทุกอย่างได้ในหมู่บ้านนะแบบทำได้ทุกอย่างเลย เหมือนเราอยู่ในแมปเลยยกเว้นชักอาวุธออกมานะไม่ได้นะผิดกฎหมายนะครับผม แล้วก็ดูจากอะไรวะ ซับไตเติลนะมันก็รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้จะชื่อว่าคางูระแดนซ์ไม่ใช่ <laughs> มันชื่อคามูระแม่งเสือกชื่อเหมือนกันคล้ายๆกันนะคางูระแดนซ์ <laughs> สรุปคือหมู่บ้านที่เราอยู่ก็คือชื่อว่าคามูระนะครับผม เอาล่ะก็มาถึงช่วงหลักนะครับผมก็แน่นอนที่เรากำลังรอดูอยู่นะก็คือมี map ใหม่โอ้โห map บึงนะมันเป็นบึงอ่ะ นะครับผมซึ่งสถาปัตยกรรมนี่มันคล้ายๆกับ ชาวมายันนะไม่ใช่โอปาติกายานะนั้นผมมั่วเอานะ <laughs> คล้ายๆกับชาวมายันนะครับผม ซึ่งมันอลังการมากเราสามารถไต่ไปได้นะครับผมเอาง่ายๆเลยแม่งไต่ไปได้ทุกที่อ่ะ ต่อไปก็ผมก็จะไล่เรียง monster ที่เราเจอในคลิปนี้นะตั้งแต่ตัวที่ตัวเล็กๆกากๆจนถึงตัวใหญ่ๆบิ๊กบึ้มกับตัวที่เรารู้จักนะครับผมว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะอย่างแรกเลย scene แรกเราจะเจอกับไอ้ตัวนี้ที่มัน ตัวเขียวๆอ้วนที่มีชื่อว่า ซูวาโลพอสนะครับผมอันนี้เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะหรือในชื่อภาษาอังกฤษก็ชื่อว่าสลาโตสอะไรสักอย่างนะ <laughs> จำไม่ได้ ซึ่งก็เป็นสัตว์ในพื้นที่นะมันจะอยู่ในเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำเป็นบึงๆเท่านั้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนมันปรากฏตัวครั้งแรกในภาค Monster Hunter 3 Third นะครับผมที่มีจิโนก้าเป็นเรือธงนั่นเองนะครับผม แต่ว่าภาค 3 ไตนี่มันไม่มานะครับผมมันมาเฉพาะใน 3G หรือ 3 Ultimate นะครับผม ซึ่ง 3G หรือ 3 Ultimate ก็เป็นภาคระหว่าง 3 Third กับ 3 ไตมารยำรวมกันเป็นภาค G นั่นเองนะครับง่ายๆเลย อ่ะตัวต่อไปนะผมจะเรียกมันว่าซัมนากันแล้วกันนะที่จริงมันจะอ่านว่าซัมนาคันก็ได้นะมันแต่ว่ามันคันเกินไปนะโอ้โห เอาล่ะก็เป็น monster ตัวใหม่นะครับผม ผมคิดว่านะมันน่าจะเป็น สายพันธุ์ลีเวทานนะ ลีเวทานก็เป็นพวกที่มันเลื้อยๆยาวๆนะเหมือนงูอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีธาตุหลักของมันก็คือธาตุสลบซะด้วยนะโอ้โหสลบกันเลยทีเดียวนะแล้วก็มันหยิบอะไรมาไม่รู้นะมากระเทาะนะ เหมือนบีเวอร์กันเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งแรงบันดาลใจของเจ้าตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัว พูดผีหาอะไรกันแน่นะ ใครรู้ช่วยบอกที เอาล่ะตัวต่อไปก็หลายท่านน่าจะรู้จักกันดีนะก็คือ Royal Ludroth นั่นเองนะครับผมจากภาค3ไตนั่นเองนะครับผม หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับก็โรอารูโดรอสนะครับผม อย่างแรกเลยมันก็เป็น monster สายพันธุ์ลีเวทานเช่นกันนะครับผมก็ปรากฏตัวครั้งแรกในภาค3ไตนะครับผมแล้วก็ต่อมาด้วยภาค3เติร์ดก็มีเหมือนกันนะครับผม เป็นมังกรที่ใช้การโจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าตรงคอแผงคอของมันมีแบบมันเป็นฟองน้ำนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะตัวนี้ก็มีทั้ง ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับผมอย่างที่รู้กันนะใครไม่รู้ก็ฟังเอาไว้ ตัวผู้ก็อย่างที่ท่านเห็นในคลิปเลยนะครับผมส่วนตัวเมียก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะเป็นตัวกี้ๆนะแต่เป็นตัวเมียนะ แล้วก็ภาค3เติร์ดมีความพิเศษอยู่อย่างนึงก็คือมันจะมีตัวนี้ด้วยตัวธาตุพิษนะก็คือ Purple Root Loss นั่นเองนะชื่อ Purple ก็แน่นอนอ่ะธาตุพิษนะครับผม มันเก็บพิษไว้ตรงแผงคอไว้โอ้โหสุดยอดมากเป็นสายพันธุ์ย่อยนะครับผม แล้วก็มาใส่เพิ่มเติมทีหลังในภาค 3G หรือ 3 Ultimate นะเวอร์ชันอัปเกรดนะครับผม <laughs> นะครับ ไม่รู้ว่า Monster Hunter Rise จะเอามาหรือเปล่านะแต่ก็อยากให้เอามาเหมือนกันนะครับผม ตัวต่อไปก็หลายท่านก็น่าจะรู้จักกันดีนะถ้าใครเล่นในเครื่อง PSP ในภาค3เตอร์นะก็คือ Dos Foki นะครับผมอันนี้เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะ Dos Foki ส่วนภาษาอังกฤษก็ Great Wonki นะ แม่งต่างกันมากเลยนะภาษาแม่งเอ้ย ก็เป็น monster สายพันธุ์ Bird Wyvern นะครับผมเป็น Bird Wyvern นะซึ่งก็มีทั้งจ่าฝูงแล้วก็ลูกน้องกิกกี้การโจมตีของมันก็จะเน้นไปธาตุพิษแน่นอนอยู่แล้วนะถุงพิษของมันตรงคอนะครับผม ปรากฏตัวครั้งแรกในภาค3เติร์ดนะครับผม3ไตไม่มีนะครับผมแล้วก็มันมาใส่เพิ่มเติมอีกทีในภาค 3G หรือ 3 Ultimate นั่นเองแม่งไม่ต่างจากไอ้ลูลอสสีม่วงเลยให้ตายเถอะ เอาล่ะตัวต่อไปก็ตัวใหม่นะครับผมก็มันชื่อว่าบิชาเทนนะครับผม ผมเดานะ ผมเดาว่ามันเป็น monster สายพันธุ์ Fang Wyvern มันไม่ใช่ Flying Wyvern แน่นอนน่าจะ Fang ไม่ใช่ดิไม่ใช่ Fang Wyvern Fang Beast ไอ้บ้า <laughs> สายพันธุ์แฟงบีดนะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งท่าโจมตีของมันก็โอ้โหช่างรวดเร็วและปราดเปรียวหนักหนานะครับผมแถมใช้หางในการ ยืนด้วยสุดยอดมากแถมขว้างโหผลไม้นะ มันก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าไอ้ภาค Rise มันได้แรงบันดาลใจมาจากภาค3 Third นะซึ่ง3 Third มันก็จะมีพวกตระกูลแฟงบีดเข้ามาเยอะสักเล็กน้อยนะ ก็อย่างเช่น กูไม่ใช่กระต่ายนะกับกูไม่ใช่ตัวนิ่มนะกูไม่นิ่มเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผม ผมคาดว่านะไอ้2ตัวเนี้ยกระต่ายกับตัวนิ่มมันน่าจะมาด้วยนะครับผมเพราะไหนๆมันก็มีหมีแล้วไง มันเป็น3ตัวที่มันต้องมีอ่ะประมาณนี้ <laughs> มาเป็นของคู่ครัวประจำบ้านไอ้3ตัวเนี้ยนะหมีกระต่ายตัวนิ่มนะครับผมภาค Rise ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากภาค3ล้วนๆเลยผมคิดว่ามันน่าจะมาแน่ฟันธง แล้วก็ในช็อตนี้ก็จะมีอยู่2ตัวซึ่งอีกตัวหนึ่งเราก็จะเห็นอยู่แต่อีกตัวเราจะได้แค่ได้ยินเสียงเท่านั้นเอาตัวที่เราเห็นก่อนนะครับผมก็แน่นอน มันเป็นตัวอะไรวะมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวบากี้นะครับผมอันนี้เป็นตัวกิกี้นะถ้ามันมีตัวกิกี้แสดงว่าไอตัวหัวหน้ามันน่าจะมาด้วยก็คือดอสฟากี้หรือภาษาอังกฤษชื่อว่าเกรทบากี้แม่งก็ไม่ต่างกันนะแม่งเอ้ย <laughs> ประวัติมันคร่าวๆนะครับผมก็ปรากฏตัวครั้งแรกในภาค3ไตซึ่งมันอยู่ใน แถบหิมะ สัดส่วนใหญ่นะครับผม ในภาค3 Third ก็มีเช่นกันนะครับ เอาล่ะตัวต่อไปนะครับที่เขาซ่อนเอาไว้ที่มาแค่เสียงเท่านั้นก็คือผมคิดว่านะมันน่าจะคือ เคซูนะ มังกรปลิง <laughs> เพราะว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้เลยมัน ประมาณเนี้ยไม่รู้เหมือนหรือเปล่าผมว่าใช่แน่นอนเคซูนะ อันนี้เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ละกันนะครับผมเคซูก็เป็นสายพันธุ์มังกร Flying Wyvern นะซึ่งมันไม่มีลูกตามันช่างหยักแหยงมากมันเหมือนปลิงนะสุดยอดมากไปเลยนะ ผิวของมันก็จะแบบขาวๆโปร่งใสสักเล็กน้อยนะซึ่งแม่งมันดูไม่เหมือนมังกรมันเหมือนปลิงอ่ะมังกรปลิงรวมแม่งกันไปเลยนะซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกตั้งแต่โอ้โหภาคแรกเลยละมั้งแต่ว่าในภาค3ไตหรือ3 Third มันจะไม่โผล่ออกมานะครับผมเพราะมันมีตัวมาแทนก็คือกิกี้เนบิวล่าละมั้งชื่อประมาณนี้นะครับผม ไม่แน่นะไอตัวกิกี้เนบิวล่าอาจจะมาก็ได้นะครับผมเพราะว่าแม่งมันก็ปลิงเหมือนกันเลยอะแม่งปลิงทั้งคู่เลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนการโจมตีของเคซูก็ จะเป็นธาตุสายฟ้านะครับผมแล้วก็ สายพันธุ์ย่อยเคซูก็มีสายพันธุ์ย่อยนะครับก็คือเรดเคซูนั่นเองนะ ก็ตามชื่อเลยแม่งตัวสีแดงนะครับผม แล้วก็เก็บตก monster สักเล็กน้อยนะอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่คาดว่ามันจะมาแน่นอน <laughs> แต่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะก็คือ จากกี้นั่นเองนะ มีโฟกี้บากี้แล้วมันต้องมีจากกี้นะ แม่งเอ้ย แค่นี้แหละ เอาล่ะก็หมดหรือยังวะบอกไว้เลยว่าผมแม่งโคตรจะละเอียดนะบอกทั้งตัวหลักตัวย่อย <laughs> แม่งหมดทุกอย่างแล้วไม่รู้จะมี เหลือรอดหรือเปล่านะ เอาล่ะก็แน่นอนในตัวอย่างมันก็จะ เปิดเผยเรื่องราวใหม่ๆนะอย่างเช่น ชื่อหมู่บ้าน แล้วก็อะไรอีกฐานที่มั่น ก็แน่นอนรู้สึกว่าในตัวอย่างซับมันจะมีบอกว่ามันจะมีช่วงที่เหล่า monster ฝูงขนาดใหญ่แม่งคลุ้มคลั่งนะโอ้โห แล้วมันบ้าคลั่งมาก ซึ่งเราก็จะมีฐานที่มั่นที่คอยเอาไว้ปกป้องหมู่บ้านของเรานะเพราะว่าไอ้พวก monster ฝูงบ้าคลั่งนี้มันจะมาโจมตีหมู่บ้านเรานะครับผม แม่งผมก็อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันจะสู้ยังไงมันจะใช้ปืน ใหญ่ยิงเหรอหรือปืนบาลิสต้ายิงมันจะ ไม่ค่อย work หรือเปล่าหรือยังไงนะ เป็นไปได้ผมก็อยากแบบโอ้โหแม่งตะลุมบอลใน map แม่งมาสัก <laughs> 5-6 ตัวเนี่ย <laughs> ลุมกระทืบอะมันดีนะนัวดี ผมว่านะมันน่าจะนัวแบบ เหมือนในภาควัวแม่งใน map มีทั้ง3ตัวอยู่พร้อมกันแล้วสู้กันนัวชิบหายเลยนะประมาณนั้นเลยคิดว่าแต่ดูจากทรงแล้วมันน่าจะไม่ใช่อะ เราก็คงใช้ปืน ใหญ่ปืนบาลิสต้าคอยยิงมันสกัดมันละมั้ง แล้วก็ดูจากธีมแล้วก็แน่นอนภูตผีปีศาจแน่นอนในธีมนี้ของ Monster Hunter Rise ผมคิดว่านะมันน่าจะอิงจากขบวนร้อยอสูร ของญี่ปุ่นนะ นี่ชื่อก็บอกอยู่ The Rampage คืนอาละวาดนะโอ้โหแม่งเอ้ย ถ้ามี The Rampage นะป่านนี้ The Rock แม่งโผล่มา clothesline ลาทารอสหงายไปแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็แน่นอนหนีไม่พ้นให้เราแน่นอนปกป้องหมู่บ้านคามูระเอาไว้โอ้โห สุดยอดไปเลยนะเราตัวคนเดียวซะด้วย แล้วก็ตบท้ายด้วยแม็กนามาโลนะโอ้โห แบกพี่หมีของเราอะไม่ใช่แบกดิแม่งมันคาบมาเลยอะ ผมว่านะไอ้นี่มันน่าจะเป็นต้นตอก็ได้แล้วมั้งแต่ไม่รู้มันตอยังไงอะ หรือว่ามันจะคล้ายแบบโกเลมากาล่าหรือเปล่าทำให้ monster มันคลั่งได้นะครับผม ของโกเลมากาล่ามันเป็นไวรัสไงแต่อันนี้อาจจะแบบผีสิงผีเข้าสิง monster ก็ได้ <laughs> แม่งมั่วแล้ว ตบท้ายด้วย แม่หนูเด็กเสิร์ฟก็อย่าพลาดนะคะอะไรประมาณนี้นะ Don't miss out Don't miss out แซว แปลว่าอย่าพลาดนะเว้ยอะไรประมาณนี้ไง ตบท้ายด้วย demo นะโอ้โห coming soon ไอ้บ้าเอ้ย January มกราคมไอ้บ้าเอ้ย ใครมีเครื่องนะขอให้เครื่องพังอันนี้แช่งเลย <laughs> แม่งเอ้ยผมไม่มีเครื่องไง ปะโถเอ้ย Limited Time Only ซะด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืม แม่งพึ่งแช่งไปเมื่อกี้ <laughs> บอกว่าอย่าลืมเล่นเฉยไอ้บ้าเอ้ย หรือว่าผมจะซื้อไอ้เครื่อง Nintendo Switch Lite ดีไหมเนี่ยราคาก็น่าจะ 6-7 พันนะ มันก็ ซื้อมาเพื่อเล่น demo เนี่ยนะ ผมก็จะซื้อเครื่อง Pro เลยด้วยซ้ำ Nintendo Switch Pro เนี่ยไม่รู้ว่า ข่าวมันมาหรือยังมันมาตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้ามันมาผมจัดแน่นอนอ่ะแต่ปัญหาคือไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน แต่ที่แน่ๆคือผมคงไม่ได้เล่น demo แล้วแหละ คงไม่เสียตังค์ไปซื้อเครื่อง Lite อ่ะถึงแม้ราคามันจะถูกก็ตามละมั้ง <laughs> มันจะถูกแล้วตามละมั้งนะ แต่ใจจริงอ่ะ ผมอยากให้มัน ลงเครื่อง PC ด้วยใจจริงเลยแม่งเพราะว่าถ้า มาลงแต่เครื่อง Switch ใช่ป่ะผมต้องเสียตังค์ซื้อเครื่อง แล้วก็เสียตังค์ซื้อ capture card อีก <laughs> เพื่อมาอัดเกมไอ ช่างมันเถอะนะ อย่าบ่นเลย เอาแล้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะดูผมแบบกระชั้นชิดก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับส่วนใครไม่ชอบก็ถ้าสามารถกดไลค์ก็ได้เลยนะครับง่ายๆเลยอ่ะเอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละมั้ง เพราะว่าช่วงนี้แม่งไม่ได้มาไลฟ์เลยนะเมื่อวานก็วันศุกร์ก็เสือกไม่ได้มาไลฟ์วันนี้วันเสาร์ก็คงไม่ได้มาไลฟ์นะ อาจจะวันอาทิตย์เลยละมั้งเอาแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมภารกิจหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี